มีเรื่องราวดีๆ วันนี้นะคะ เรามีภาพบรรยากาศของกิจกรรมดีๆ ค่ะ ที่ทาง PepsiCo ประเทศไทยนะคะ มูลนิธิรักไทยร่วมมือกันช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
PepsiCo ประเทศไทย และมูลนิธิ PepsiCo นำโดยคุณสุรเกียรติเสถียรไทย ประธานบริษัทเป๊ปซี่โคลาเทรดดิ้งจำกัด ในเครือ PepsiCo อิงค์ร่วมมือกับมูลนิธิรักไทย โดยมีศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กระแสชนะวงศ์เป็นประธานกรรมการมูลนิธิดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการ Give for Hope โดยเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการ Give Meals Give Hope เพื่อกระจายความช่วยเหลือไปสู่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 อย่างหนักทั่วประเทศ รวมถึงเกษตรกร บุคลากรทางการแพทย์ และผู้ที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อต่อสู้กับไวรัสโควิด -19
ครับวันนี้ก็ได้มีส่วนร่วมมือกันกับ PepsiCo กับซันทอรี่ เพื่อสนับสนุนให้มูลนิธิรักไทย ซึ่งผมเป็น ประธานมูลนิธิมาตั้งแต่ต้น ร่วมกันเพื่อจะ แก้ไขปัญหา การแพร่เชื้อของโควิด -19 นี่แหละครับ ซึ่งในเรื่องนี้มูลนิธิรักไทยได้ทำมาโดยตลอดนะครับ ทั้งในทางการแพทย์การศึกษาการสาธารณสุข วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ที่ได้รับความช่วยเหลือครับ
เอาละค่ะ นอกจากจะรณรงค์กันไปแล้วนะคะ ก็ยังมีการจัดกิจกรรมนะคะ เป็นแบบว่าที่ถูกต้องค่ะ เพื่อการลดการแพร่ระบาดนะคะ
ค่ะ
ของสถานการณ์โควิด-19 ค่ะ ก็คือการรักษาระยะห่างกันนิดนึง
เนาะยังจำเป็นอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นการจัดกิจกรรมที่เยี่ยมเลยนะคะสำหรับแบบนี้ค่ะ